สวัสดีค่ะ ชื่อทันชนกศรีแสน ชื่อเล่นนวล อยู่บ้านเลขที่ 159 หมู่ 8 บ้านโนนสะอาด ตำบลแพด อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครค่ะ มื้อนี้ก็สิมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเผาถ่านที่มีประโยชน์หลากหลาย ทั้งเรื่องของได้ผลประโยชน์จากการเผาถ่านเอาไปใช้ในครัวเรือนแล้วก็สามารถขายได้ แล้วก็สิ่งที่ได้ตามมาก็คือน้ำส้มควันไม้ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ น้ำส้มควันไม้มีประโยชน์หลากหลายมากมาย ถ้าเทียบกับการใช้น้ำส้มควันไม้กับสารเคมี อันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยในการเกษตรที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ตอนนี้ก็เว้ามาประโยชน์มาหลากหลายแล้วเนาะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งวิธีการทำของการเผาถ่านแล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้ยังไง ไปกันเลยค่ะ โอเค ตามมา อันนี้ก็สิมาเรียงไม้ให้เบิ่งว่าเรียงจั่งใด พอลองมาหลายวิธีแล้ว อันนี้ดีสุดสำหรับเตานี่นะ แต่ละเตามันจะไม่เหมือนกันเนาะ มันอยู่ที่เตาด้วยนะ เฮาก็เรียง เอาไม้น้อยลงก่อน นอนเลย ปกติแล้วที่อื่นเขาจะเอาตั้ง แต่เราจะนอน นอนนี้มันก็ได้ผล เรียงจนเต็มเด้อ เรียงจนเต็ม เนี่ย วิธีการตัดมาเตรียมไม้ให้มันพอกับเตาที่เราจะเผา ต้องเผาครั้งหนึ่งก็คือให้คุ้มค่าที่สุด อันไม้น้อยลงไปแล้วเนาะแล้วเฮาก็สิใส่ไม้ใหญ่เด้อบัดนี้เด้อไม้หยังก็ได้ ได้ทุกไม้นะคะแล้วก็เป็นฐานที่ มีประสิทธิภาพนี่ ไม้ใหญ่ลงไปเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ใส่ไม้เรียงไม้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิ ทำการปิดฝาเนาะ ฝาตรงนี้นี่มันจะตรงข้ามกับปล่องไฟที่เฮาใส่นี่ การตรงข้ามกัน แล้วก็ทำการปิดเลย ทำการปิดทุบให้มันแน่น เป็นการปิดเช็คให้มันเรียบร้อย แล้วมีสายรัด สายรัดก็ใส่ไม่ยาก นี่ ดันตึกเข้าแล้ว ทีนี้ น็อต หมุน เหลือเข้าไป อันนี้กะใส่สายรัดปิดฝาเรียบร้อยเฮากะสิมาเติมน้ำใส่ตรงนี้ให้มันเต็มไว้เพราะว่าเฮาสิเอาน้ำส้มเข้ามาจากนี่ สองข้างเลย ให้เต็ม แล้วก็จะมีขวดที่พอเหมาะ เฮาสิมาลองน้ำส้มควันไม้จากปล่องที่มันจะออกโดยการ ลองไว้เลยเฮาเติมน้ำเรียบร้อยแล้วน้ำส้มควันไม้มันสิมาควบแน่นแล้วก็ไหลลงมานี่ สองข้างเลยสองข้าง เหมือนกัน นี่เลย ลองไว้ เป็นการเซตพิธีการที่มาจุดไฟแบบนี้ ขั้นตอนนี้กะเฮาสิมาจุดเตากันเนาะจุดเตา เวลาจุดเตาต้องจุดข้างนอก บ่ได้ยัดเข้าไปข้างในเพราะว่าข้างในมันบ่มีอากาศ เฮาก็จุดข้างนอก ใส่ฟืน ให้มันลุกไปเรื่อยๆจนกว่าฟืนในถัง ไม้ที่เฮาใส่ในถังอ่ะมันติด เฮาก็สิมีการทำการปิดก็ต้องใช้เวลา5-6-7 ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งการจุดก่อนว่า จุดแล้วมันติดแล้วน้ำส้มควันไม้มันไหลออกมาจากไหน เป็นขั้นตอนต่อไป พอไฟติดแล้วเนาะ เฮากะถ้าไฟติด พอติดเสร็จ เฮาค่อยดันไฟเข้าไป ค่อยๆดันเข้าไปข้างใน ให้ข้างในมันร้อน เดี๋ยวมันร้อนเสร็จ ไม้ข้างในมันติดไฟ ควันบ้ามันก็สิขึ้น จนกว่าควันบ้าเบิด เฮาจั่งปิดเตา มาฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ มันได้เผาไปประมาณ 7-8 ชั่วโมงแล้ว กะเนี่ย ควันมันเริ่มจาง เฮาก็สิได้ทำการปิด ปิดกะใช้อุปกรณ์ที่เฮาหาได้ง่ายๆจากนี่แหละ กระป๋องเบียร์ หรือว่ากระป๋อง นั่นแหละ กระป๋องเบียร์ มันสิมีร่องอยู่ ซุบไปเลยนี่ ตรงนี้ บ่ยาก ตัวนี้กะเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันสิอันสั้นแน่ ซุบลงไปเลย เนี่ย แล้วก็อันนี้เหมือนกัน ทั้งสองข้างเลย ใส่ทั้งสองข้าง ใส่สองข้างเลย แล้วก็ข้างหน้าเตา หน้าเตาเฮากะ มันมีอุปกรณ์ให้อยู่แล้ว เฮาก็ทำการแค่แหย่ลงไปในรู ตึด แล้วก็ตอกลงนิดหน่อย ตรงใดที่มันมีรูฟิวออกมาแบบนี้ เฮาสิมีวิธีการคือใช้วิธีการใช้ดิน ใช้ดินผสมน้ำ แล้วก็เอามาทำการแปะเลย แปะใส่ซ้อน ภูมิปัญญานะเนี่ย นี่ก็สิได้น้ำส้มควันไม้ เฮาต้องค่อยมาเบิ่ง มาเปลี่ยนขวด เนี่ย เฮาต้อง ขวดนี้เต็มแล้ว เฮาก็ผสม เอาตัวนี้ไปเก็บ ก็สิได้ประมาณ 1-2 ลิตร ต้องค่อยเบิ่ง เพราะว่ามันสิไหลตลอดเวลาจนกว่ามันสิเป็นถ่าน มันจั่งสิเบิด เฮาก็ต้องคอยเบิ่ง คอยเปลี่ยนขวดทั้งสองข้างเลย ก็ถือว่าได้คุณภาพที่โอเค ได้น้ำหลาย หลังจากที่เฮาได้มาแล้วเนาะ เฮาก็ต้องเอาไปทิ้งไว้ใส่ขวดเก็บรักษาให้ห่างจากมือเด็ก แล้วก็ตั้งถิ่มไว้ประมาณ 3-6 เดือน แล้วแต่การใช้งานของเฮาว่าสิเอาไปใช้หยัง แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดหลายตัว แต่ว่าตัวนี้มันมีอันตราย เพียงแต่ว่าตอนนี้น้ำส้มควันไม้มันมีกับสารทาผสมกันอยู่ เฮาต้องเอาไปตั้งทิ้งไว้ซะก่อน เพื่อประโยชน์ที่ดีในการใช้ต่อไป ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเนาะกะกำจัดเห็บหมัดไล่สัตว์เลี้ยง ในสัตว์เลี้ยงในควายในวัวจั่งซี้ในหมาไก่ก็ฉีดได้ กำจัด อันศัตรูพืชเนาะมันข้าว แต่ว่าส่วนผสมของน้ำส้มควันไม้กับน้ำนี่ ก็ลองไปหาเบิ่งใน Google ก็มี แต่ว่าที่หลักๆที่ใช้ก็คือ 1 ลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรเนาะฉีดพ่น แต่ว่าสัดส่วนจะไม่เหมือนกันเนาะมันจะแล้วแต่ว่าเราใส่กับอะไรกำจัดพืชกำจัดแมลงตัวเล็กๆในข้าวหรือในมัน ฉีดพ่นผลไม้มะละกอจังซี่นี่มะนาวมะละกอจังซี่ผักในครัวเรือนที่เราปลูกไว้อะ ส่วนผสมมันต่างกัน มันขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะก็ลองไปหาเบิ่งเอา แต่ว่าที่หลักๆมันมีประโยชน์หลากหลาย เพราะว่าแน่ใจว่าทุกๆบ้านบางบ้านก็ มีผักสวนครัวที่ต้องใส่ บางที่มันต้องมีแมลงน้อยๆล่ะ มากินก็คืออยากให้แนะนำให้ตำบลแพด มาลองใส่ตัวนี้เบิงมีประโยชน์มากมายเลย และอีกอย่างหนึ่งที่พวกบ้านเฮาที่มีปัญหาก็คือปลวกเนาะ ปลวกนี่ก็คือเยอะอีหลี ก็ใส่ตัวนี้กำจัดได้ฉีดพ่นหรือว่าไล่มันก็ไป เพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่สัตว์บ่มักมันจะเหม็นเฮาก็สามารถเอามาฉีดพ่นตามบ้านเรือนเฮาได้เลย ขอเชิญชวนชาวตำบลแพด มาใส่แทนสารเคมี เพราะว่ามันปลอดภัย เพราะว่าบ้านเฮาทางภาคอีสานของเฮากะใส่สารเคมีหลายกะเป็นมะเร็งหลายเนาะก็อยากให้ไกลมะเร็ง หากใครมีข้อสงสัย ก็สามารถมาหาได้ตามที่อยู่ที่บอกตั้งแต่ข้างต้นเนาะตามหาโลดมีคนหูจักอยู่ หรือว่าติดต่อน้องๆ โครงการ U2T ตำบลแพดก็ได้จ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ